ก็รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ มีความฟรุ้งฟริ้งสูงมากค่ะ แล้วก็วันนี้ก็คือแพรแบบเหมือนปกติอะเราไม่ค่อยทา glitter มากเพราะไม่กล้าแต่พอเข้ามาปุ๊บเราเห็น
อืม
pigment ของพวกตัว glitter ของเขาอะแล้วเราลองใช้ดูแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยตามันปิ๊งปิ๊งขึ้นมาค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยของสินค้าดีมาก รวมถึงพวกตัว CC BB อะไรอย่างเงี้ย ปกติแพรจะแบบชอบแต่งหน้าโทนสีที่แบบออกแทนหน่อย แต่วันนี้เลือกที่จะเป็นสีที่ bright ให้เหมาะกับตัวของ Star Girl เหมือนเราแบบย้อนวัย
แล้วเป็นไงบ้างสำหรับลุคของเราวันนี้
<laughs> ลุคของเราวันนี้ก็เรารู้สึกว่าเรามาในวันแห่งความรัก
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้มันออกเป็นสีที่สดใส แล้วก็ ฉ่ำๆไม่รู้ฉ่ำมากไหม
เออ
แต่ก็ฉ่ำแหละวันนี้แต่งหน้าเองค่ะวันนี้
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ใช้ในโทนสีแดงของเขาค่ะ
อ่าในวัน
โดยปกติแพรเป็นคนที่แต่งหน้าสไตล์แบบนี้
ไปคอนเสิร์ตก็จะเห็นบางอันที่แพรวแฮชแท็ก กวนๆว่าแพรรี่พาเป็นแพรรี่พัง
อ่า
คือแต่งเอง
ค่ะเพราะว่าเริ่มแรกของการแต่งหน้าของตัวเองที่ลงรีวิวคือ ไปท้าพนันค่ะ แล้วเราแพ้พนันเราต้องแต่งหน้าเป็นหมาแล้วไปหอนหน้าคอนโดอะไรเงี้ยก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเป็นแพรรี่พังมาเรื่อยๆค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะให้
ฝากสำหรับ
ฝากนิดนึงสาวๆได้มาช็อป
แบบ
ฝาก
กัน
สาวๆสไตล์เกาหลีเกาหลี
Star Girl
ฝาก Star Girl นะคะ เพราะว่าใครที่ตอนนี้อยากจะแต่งหน้าให้ตัวเองอ่ะ หลาย ๆ คนชอบให้ตัวเองดูหน้าที่สดใสขึ้นไม่ใช่ว่าอยากจะขาวกว่าเดิม
ค่ะ
แต่ว่าเราเชื่อว่าใครที่อยากจะให้หน้าตัวเอง look bright แล้วก็แบบว่าต่อวันหนึ่งเนี่ย การที่เราทำ dewy star หรือว่าทำให้มันแบบเงาๆอ่ะ แล้วไม่ให้รู้สึกว่ามันเป็นเหงื่อ
อืม
อันเนี้ยตอบโจทย์ค่ะ
อืม
เรื่องของเราบ้างแข็งแรงแล้วเนอะ
อ่ะพูดถึง
โอ้ย
หัวใจตอนนี้
แพ้วอ่ะ โอเค
เออเป็นไง่บ้างหลายคนอาจสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้
ใช
ตัดสินใจ
ตัดสินใจเลิกแยกเลิกกัน
จบความสัมพันธ์กัน
คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการที่เส้นทางตรงปลายอ่ะจะแบบไม่เหมือนกันในความคิดในการที่เราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่เราสามารถไปเที่ยวได้ไปอะไรได้
อ่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่ความผิดของใคร แต่เพียงแต่ว่าบางที ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะเราเลยรู้สึกว่า เราไม่โทษว่าใครใครเป็นอะไรเลย ใครผิดเรื่องตรงไหนยิบย่อยแพรไม่มานั่งลง detail เวอร์ขนาดนั้น แต่เรารู้เองว่าตัวเราเองก็ต้องการอะไร ตัวฟอยเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่เราจะจบในแบบที่ ไม่ได้มีสิ่งที่แย่ๆให้กัน
แต่หลายคน
คุยกันนานไหมครับกว่าจะลงตัวว่าเออต่างคนขอแยกทางแยกย้ายกันไป
มันเป็นเรื่องที่มันไม่นาน แต่ว่าที่กว่าจะเป็นข่าวเนี่ยค่อนข้างนาน เพราะแพรวไม่ได้แบบไปนั่งบอกใคร แต่ปกติ IG แพรวก็จะไม่ค่อยลงอะไรที่แบบดราม่ามากอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็ไม่อยากให้คนที่ต้องเป็นห่วงเรา หรือว่าคนไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกเพื่อให้ตัวฟอยเองเขาก็รู้สึกว่าอยากให้เกียรติเขาด้วยในจุดนี้ เพราะว่าตัวเขาเองก็ทำเต็มที่ของเขาเหมือนกัน
หลายคนเสียดายเพราะอยู่คู่กับเราดูเหมือนว่าจะเหมาะสมกันมากลงตัว
แต่
ค่ะ
ที่สุดแล้วทำไมอยู่ๆถึงไปกันไม่ได้
เอาจริงๆพอฟอยมันก็สนุกดีนะ มันก็มันดีแต่ว่าถามว่า มันเวลาที่เราต้องเป็นครอบครัวหรืออะไรในอนาคตเนี่ยมันอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แพรวมองตอนนี้แพรวรู้สึกว่า คือไม่ได้หมายความว่าเราเลิกปุ๊บเราต้องหาอีกคนนึงเพื่อมาตอบโจทย์หรือเรามองแล้วว่าคนในอนาคตเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลยเพียงแต่ว่าเราแค่โฟกัสเราไม่เปรียบเทียบอะไรทั้งสิ้นเราแค่โฟกัสกับเขาว่า เขามีความสุขในแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาไม่ผิดแต่เราล่ะเราอะโอเคในแบบนี้ไหมถ้าเราไม่โอเคเราถอยออกมาแค่นั้นเองแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า
อืม
มันแย่มากจนแบบสุดๆไปข้างนึงอะไรเงี้ย
แต่กระแสน้ำ
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้แพรวตัดสินใจที่จะถอยออกมา
เออ
มัน หลายๆอย่างในวิถีทางของความคิดใน การใช้ชีวิตด้วยหรือว่าความต้องการเป็นคนเราเป็นคือเขาบอกว่าในหลักของการเป็นคริสเตียนมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องรู้จักคนรักของเราว่าเป็นยังไงซึ่งแพรวเองอ่ะแพรวค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องนี้ตอนหลังๆก็คือ มันจะมีคนที่สมมติเวลาทะเลาะกับแฟนหรือเรามีปัญหากับแฟนทุกคนจะสามารถเช็คได้จากการที่ว่าเฮ้ยแฟนเราเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนอาจชอบคำพูดดีๆหรือเปล่าตอนที่เราทะเลาะกันเขาเป็นคนที่ต้องการของเวลาให้ปุ๊บดีเลยหรือเราเป็นคนที่ต้องการสัมผัสที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลัก ของการเป็นเราอยู่แต่ทีเนี้ย ถ้าสมมติพวกเนี้ยเราไม่รู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ อีกคนนึงถ้าจะให้ทำในแบบนั้นน่ะแบบที่เราต้องการทำไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะมันเลยกลายเป็นว่าเราเองก็ไม่อยากให้เขาต้องมานั่งฝืนด้วยเพราะเขาเป็นคนแบบนี้แล้วเราเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเราได้หลักการนี้มาปุ๊บมันไม่ได้หมายความว่าเป็นหลักอย่างเดียวอะแต่เราดูในระยะยาวว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่ามันคนละทางเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยกลายเป็นว่า เรารู้สึกว่า
ใครเป็นคนเริ่มพูดเรื่องนี้ก่อน
แยกดีกว่า มันเป็นวันที่ ครบรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นจุดที่เราต้องคุยกันมากกว่าก็เริ่มคุยพร้อมๆกัน
แต่เหมือน
แถว
เสียใจไหม
เราวางอนาคต
เสียใจไหมตอนนั้นที่ต้องคุยกันเรื่องนี้
ค่ะ อุ้ยก็เสียใจสิพี่ก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
อืม
จะได้เวลา
เจ็บ
ไม่เสียดายเวลาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เราคบกับเขาไม่ใช่หมายความว่าแย่อย่างเงี้ยนะ
เออ
ไม่เสียดายเวลาเพราะว่าเรารู้สึกว่าก็ตอนที่เขาคบกับเขามาเขาก็ให้เกียรติเราดีแล้วก็ มีน้ำใจให้กันนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่เราเลยไม่ได้เสีย
เขายื้อขอเวลาในการที่จะปรับตัวปรับใจกันใหม่ไหม
เราปรับจูนอะไรเงี้ยบ้างไหมอะ
จริงๆแล้วมันคือในระหว่างที่เราคบกันเนี่ยการดูกันไปเนี่ยมันก็คือการที่เราอะ เรามองกันตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ได้หมายความว่า ต้องมานั่งขอเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะแพรรู้สึกว่าเขาเองเขาก็รู้ว่าตัวว่าเขาทำดีสุดเหมือนกันใช่
พอเลิกกันปุ๊บหลายๆหลายๆคนหลายๆบุคคลเริ่มโดนโยงเข้ามารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ใช่ใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ย หลายๆคนมีใครบ้างคะ
ไม่มีมือที่สาม
มี
ไม่มีมือที่สามแฟนเก่าแฟน
ไม่มีมือที่สามนะเออหลายคนว่า
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ในหมวดของไม่มีค่ะไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นแพรก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกไม่พูดเลยแต่ทีนี้มันเริ่มกลายเป็นว่า
บานปลาย
โยงไปถึงอื่นๆแล้วก็คนก็จะแบบลุมฟอยสุดๆอะไรเงี้ยแพรไม่อยากให้แพรรู้สึกว่าฟอยเองก็ต้องเสียใจ
เออ
ในจุดที่เราต้องออกมาห่างกันแล้วแพรไม่อยากให้ฟอยต้องโดนซ้ำเติมอะไรอีกอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ใช่แค่ว่า เรื่องของทั้งหมดมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวอยู่แล้วเวลาคนต้องเลิกกันใช่ไหมคะมันไม่ใช่อ่ะโอเคแต่ถ้ามีคนอื่นปุ๊บเงี้ยว่ากันด้วยเรื่องเดียวจบแต่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นมันเป็นเรื่องหลายๆเรื่องรวมๆกันเพราะฉะนั้นน่ะมันคือกว่าจะถึงตรงเนี้ยมันก็ใช้เวลามาแล้ว
แต่ณเวลานี้เหมือนว่าก็กลับมาคุยกันเป็นเออ
เพื่อนกันได้
แพรวดีใจตรงที่ ฟอยเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราเขาเข้าใจอะไรเงี้ยว่าเราเองก็อยากเป็นเพื่อนเขาเราไม่ได้อยากที่จะแบบเลิกปุ๊บแล้วก็แบบ ห่างหรืออะไรเงี้ยไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันทำใจได้เหรอแพร
แต่ แพรวก็จะเอาเท่าที่เขาได้เหมือนกันว่าเขาอยากตรงไหนเขาจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแพรวรู้สึกว่าแพรวรับได้ที่เขาอยากจะให้สโคปมันอยู่ตรงไหนแพรวก็โอเควันที่ต้องไปถ่าย
ทุกวันนี้คุยกันบ้างไหมแพรว
คุยค่ะคุยก็เพราะว่ายังมีแมวเจ้าเชโดแมวดำที่เรายังสลับกันเลี้ยงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็ตลกตลกถามว่านี่ต้องขึ้นศาล
เออ
<laughs> ขึ้นศาลดูแลเลี้ยงลูกไปอะไรเงี้ย
ใครจะเลี้ยง
เออ
เออ
ไม่มีค่ะมันเป็นอะไรที่แบบอยากจะเลี้ยงตอนไหนบอกเดี๋ยวแพรวเอาไปให้แพรวก็ไปรับเชโดกลับบ้านอะไรเงี้ยก็ยังเป็น
เขาโอเคเขาโอเคใช่ไหมที่เรายังวนเวียนอยู่
เจอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ตัวเขา
หมายถึงฟอย
ใช่
แพรวก็ไม่รู้ว่าเขาโอเคไหมแต่แพรวรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะโอเคเพราะว่าเรายังเล่นกันได้อะไรเงี้ยเฮฮากันได้อะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้มีคลิปที่ไปเจอกันแล้วมีเพื่อนแซวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม ในกอง
return กันไหม
ในกอง
อย่าให้ return
ในกองในกองค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เล่นกันหนุกๆอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่ในกองเราก็แบบ
เออเออ
แล้วพอเขาก็เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วแพรวก็เลยรู้สึกว่าแพรวไม่ได้ติดอะไรที่เขาจะเล่นเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ใครรอบข้างรู้สึกแย่
อ่า
อืม
เพราะเราไม่ได้มีสมมติอ่ะฟอยเขาก็ไม่ได้มีใครอย่างเงี้ยมันก็แต่ถ้าอ่ะเมื่อไหร่แต่ละคนมีแฟนใหม่เงี้ยเราก็ต้องเกรงใจคนของเขาถูกไหมคะ
อืม แล้วโอกาส
ห่าง ห่างกันมาสักพักแล้วมีโอกาสจะกลับไปคุยกันอีกทีไหมแพรว
อืม
แพรวยังไม่รู้เหมือนกันแต่แพรวรู้สึกว่า มันตอนนี้มันชัดเจน
อ่ะ
มันชัดเจนแล้วเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราประชดหรืออะไรที่เราเลิกเราก็ต้องคิดมาแล้วมองมาแล้ว ดูมาแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำแพรวก็ไม่เคยเป็นคนที่แบบว่ามานั่งต้องมานั่งขู่คนแบบว่าถ้าเธอทำแบบนี้ฉันจะเลิกแล้วก็แบบประชดกันเลิกลง IG อย่างนี้ไม่ใช่
ใช่
คือของแพรวเป็นแบบถ้าสมมติ หยุดตรงนี้คือหยุดก่อนแล้วก็ทีเนี้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นยังไงต่อแล้วค่อยว่ากันแต่ตอนนี้แพรรู้สึกว่าแพรไม่ได้มีข้อสงสัยกับตัวเองด้วยเพราะรู้ชัดเจนในใจว่าเราเลือกแล้วเหมือนกัน
แล้วถ้าวันหนึ่งเขากลับมาในชีวิตเราได้อีกอะ
แพรรู้สึกว่าทุกวันฟอยหนูเอาจริงๆป่ะฟอยก็คือ มาตลอดในช่วงเวลาที่ตั้งแต่แพรวเด็กๆเนี้ยก็จะเจอฟรอยด์ตลอด เพราะฉะนั้นอ่ะการเปลี่ยนแปลงของฟรอยด์ในแต่ละ step ของอายุเขาอะช่วงนี้คือเขาก็โตมากแล้วเขาก็นิ่งขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตเขาก็จะเป็นยังไงต่อไอ้เรื่องของการที่คนเราจะเหมือนกันอะมันก็ค่อนข้างจะต้องยากอะเขาก็ไม่รู้ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่า วันหนึ่งเราเองความคิดเราเปลี่ยนหรือเปล่าเหมือนกันใช่
กลับมาเล่นมาพูดคุยกันเหมือนเดิมแอบหวั่นไหวไหมพี่แพรว
อะไรนะคะแอบหวั่นไหว
แอบหวั่นไหวไหม
ไม่ได้เล่นคู่กัน
เอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่ามันแบบ
อ มาพูดคุยกัน
เจอกันที่กอง
ใช้ชีวิตปกติอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันสนุกดีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่า
เอ อ
หวั่นไหว
เฮ้ยหวั่นไหวอยู่แล้ว เพราะว่าตั้งคือหลังๆมาที่เราคบกันมาเกือบ5 ปีอ่ะ หลังๆมาคือแบบ เออ คือชิลเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย มันเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหัวใจละลายอะไรเงี้ยไม่มันไม่ได้มีอยู่แล้วไงเออเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้แบบ
เออ อย่างที่บ้านพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยทั้งสองฝ่ายมีแบบว่าทักท้วงแบบว่าอยากให้มากลับมาคืนดีกันบ้างไหมอะ
อุ๊ยเป็นเหมือนเดิมคือพ่อแม่ของฟอยกับพ่อแม่ของแพรวคือ เป็นคนที่ไม่ยุ่งเรื่องของลูกอยู่แล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คุยกันแต่ว่าเขาจะแบบแค่ว่าเออไปไหนเป็นห่วงนู่นนี่อะไรกันคือดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนในทุกเทศกาลเขาก็ยังส่งไลน์ส่งอะไรหาคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิม ซึ่งทุกคนทุกพ่อแม่ของก็น่ารักเหมือนเดิมกับแพรวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะแพรวเลยรู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่แย่สำหรับเรื่องของครอบครัว
แต่เหมือนตอนแรกเราเหมือนวางอนาคตว่า
ร่วมกันเออเรื่องแต่งงาน
จะแต่งงาน
แพรวไม่เคยพูดกันเลย
เออ
ไม่เคยมีสำหรับแพรวกับฟอยไม่เคยมีว่า เทศกาลนี้สมมติ
อืม
วันวาเลนไทน์จะไปไหน
เออ
วันนั้นจะทำอะไรเพราะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะทำงานแยกกันตลอด แล้วก็ไม่เคยต้องมานั่งแบบ plan ว่าเราต่อไปเราจะไปเที่ยวตรงนี้ในเดือนนั้นอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นจะเป็นแบบฉุกละหุก <laughs> จะเป็นฉุกละหุกกัน
เอ อ
ไม่ไม่ไม่เหมือนเขามั่นใจในตัวเราว่าแบบอยากจะแต่งงานกับเราอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี้ยแบบว่าเขา
ซะมากกว่าค่ะ เขามั่นใจ
เหมือนมองอนาคตกันไว้
เออเหมือนเขาเออมอง
เขามอง
แล้ว
อนาคตกันไว้แล้ว
อนาคตเตรียมการเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานเรื่องใช้ชีวิตคู่กันไว้
เออ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องแต่งงานอ่ะมันก็เป็นจุดที่ทำให้แพรวก็คิดอยู่เหมือนกันคิดด้วยเหมือนกันว่าเราแต่งงานกันไปจะเป็นยังไงนั่นคืออีกก้อนหนึ่งที่อยู่ในหัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นแพรเลยรู้สึกว่าเออตอนเนี้ยมันยังไม่ได้มันยังไม่ถึงจุดตรงนั้น
แล้ว เอง
แล้วตอนนี้ชีวิตโสดเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะเห็นก็คือแพรจะไปเที่ยว
เออ
คือไม่ได้ไปเที่ยวนะไปดูงานมากกว่าเพราะว่าโรงแรมแพรก็ที่เชียงใหม่มีจะขึ้นมี2ที่ตอนนี้ขึ้นไปที่หนึ่งแล้วแล้วก็
อ่า
จะเสร็จน่าจะหลังเมษาแต่ว่าวางไว้ว่าเมษาตอนนี้ขึ้นไปถึงชั้น4แล้ว
อ่า
รอดูว่าจะทันไหมเมษานี้นะคะชื่อโรงแรมว่าพอค่ะ
อ่า
มีไปแล้ว1สาขาแต่ว่านั้นทำไม่ได้หุ้นด้วยพาไปหุ้นอันสาขา2 แล้วก็จะไปสาขา3อันนี้จะเป็นแบบเหมือนวิลล่าเป็นหลังๆให้ได้พักแล้วก็ต่อจากอันนี้เฟสนี้เราก็วางไปถึงอีกอันนึงว่าไปต่อที่สัตหีบต่ออีกที่หนึ่ง
อืม อันนี้ ผมมุ่งเรื่องธุรกิจอย่างเดียวเลยตอนนี้
โสดคือทำงานอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าแพรวอ่ะ
โสดคือทำงานอย่างเดียวเลย
คือแพรวอ่ะพอมันอายุที่35 แพรวเองก็จะแบบเริ่มมองว่าตัวเองคือเป็นคนแบบ
อืม
อยากทำอะไรคือคิดในใจว่าเราอะเห็นแม่เราเป็นไอดอล
เออ
คือไม่จำเป็นต้องมีใคร support เราก็ได้แต่เราต้อง happy ได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เลยวางไว้ว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะคือเป็นคนอยู่คนเดียวแล้วชอบคิดว่าถ้าเราอยู่คนเดียวนั่นหมายความว่าเราจะต้องจ้างคนมาดูแลเราตอนแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากเตรียมธุรกิจทุกอย่างเอาไว้ เพื่อเราตอนแก่ที่เราอยู่คนเดียวได้หรืออะไรอย่างเงี้ยได้
แสดงว่าตั้งโก
คือถ้ามีมันก็ฟลุกดี
อ๋อ
ถ้าไม่มีก็อยู่ได้
อ๋อไม่ถึงขั้นว่าปิดใจที่จะไม่มีคู่แล้วนะ
เออไม่ เออ
มันยังเปิดใจ
ก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยได้
ยังเปิดใจให้ตัวเองอยู่ไหมเรื่องความรัก
ไม่ได้ตั้งโกว่าจะอยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่แค่เป็นคนกลัวว่าเราเป็นลูกคนเดียวแล้ว
เออ
เออ
ถ้าเรามีแค่แม่กับยายเงี้ยถ้าเราแบบหมดตรงนี้แล้วเนี่ย เราต้องแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยกลัวไม่มีคนดูแล้วลูกก็ยังไม่มี35
เออ
เออ
แล้วอะไรเงี้ย
เออ
แทนที่จะไปนั่งโฟกัสเรื่องว่าจะมีลูกมาดูแลเราไหมทำเองเลยแล้วกันทำไปก่อนลุยไปก่อนเพราะว่าในวัยเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าล้มพาไม่ได้คิดว่าเราจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จทุกอย่างพาคิดว่าถ้าพาล้มพายังมีแรงลุกขึ้นมาใหม่
เออ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ไม่คาดหวังแล้วเนาะ
เรื่องความรัก
ไม่คาดหวังอะไรเลยค่ะ ถ้าจะมาก็มาค่ะค่ะ
อ่าไม่ปิดตัวเองเรื่องมุมมองความรัก
ไม่ค่ะ ได้ค่ะ